ดีแห้ง ยังมันพูดแล้ว
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีกันช่วงประมาณตอนเที่ยงนะคะ ตอนนี้เบลก็เริ่มมาเปิดร้านแล้วนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้เบลก็จัดร้านไว้ตั้งแต่เมื่อวานเนาะล้างทำความสะอาดอะไรเรียบร้อย วันนี้ก็จะมาเปิดร้านกันนะคะ เป็นวันแรกหลังจากที่เราไปเล่นสงกรานต์มานะทุกคน ร้านข้างหน้าค่อนข้างที่จะเปิดยากนิดหนึ่งเนาะช่างเขาบอกว่าให้ทำให้แบบเปิดมันยากๆ มันจะได้แบบว่าไม่มีใครเข้ามาได้ง่าย ๆนะคะเขาก็เลยทำให้แบบยากนิดหนึ่งเนาะวันที่เบลเปิดร้านเบลก็จะมาเช็ดทำความสะอาดข้างหน้าออกให้มันเรียบร้อยก่อนนะคะ เราเองก็ไม่ได้แบบว่าขนของขนเข้าขนออกนะคะ ทุกคนก็คือเอาจัดเรียงหน้าร้านของเราให้มันสวยงามดูน่าซื้อนะคะ เบลจัดเรียงข้างหน้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ออกมาประมาณนี้ เสร็จแล้วเบลก็จะเอาร่มนะทุกคนมันจะเป็นร่มสีน้ำเงินที่พี่ เอฟ ซี ส่งมาให้เบลก็จะเอามากางเพิ่มเติมเพื่อที่จะเป็นร่มให้ลูกค้านะคะ ทุกคนค่ะเบลอะตอนแรกเบลเอาร่มนะไว้ข้างบนอ่าประตูที่มันเป็นหลังคาสังกะสีเนี่ยนะ ทีเนี้ยแล้วลูกค้าเดินมาเขาหัวชนทุกคนโอ้เป็นแต่เจ็บเนาะเบลก็เลยอ่าเปลี่ยนใหม่จากที่แบบว่าเอาร่มไว้ ข้างบนใช่ไหมเบลเอาร่มไว้ข้างขยับร่มเข้ามาอีก แล้วก็ดันหลังคาขึ้นไปข้างบนสูงๆเพราะว่ามันเป็นแบบตัวหมุนมันขึ้นได้ไปสูงมากเลยนะทุกคนเบลก็ลองดูนะว่าทำเออมันก็ได้นะ พอลูกค้าตัวสูงๆมาอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ชนแล้วนะคะ ก็ถือว่าดีแต่สำหรับที่เป็นเด็กๆอ่ะเขาก็ยืนพอดีเลยแหละกับที่เราทำไว้นะทุกคนมันก็ดูแบบว่าจะหยิบนู่นจับนี่ได้สะดวกสบายนะเบลก็จะยกหลังคาขึ้นแบบนี้นะคะ ตอนแรกเอาไม้ค้ำไว้ก่อน ถ้าทำคนเดียวนะต้องใช้เทคนิคในการยกนิดนึงนะทุกคน แต่ร่มอันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะยกง่ายทุกคนค่ะมันเบาเนาะมันเบาผู้หญิงคนเดียวตัวคนเดียวก็ทำได้นะทุกคน เวลาเก็บเวลาอะไรเนี้ยก็ไม่ลำบากนะทุกคน หน้าร้านของเบลก็จะจัดประมาณนี้ทุกคนค่ะ ผลไม้เบลไม่ได้ตัดขึ้นนะคะ วันนี้รู้สึกว่าผลไม้แถวบ้านเบลเขาไม่ค่อยกินกันนะ หรือว่ามีแต่เบลเท่านั้นที่ชอบเนาะ แต่ว่าน้อยคนที่แบบว่าจะกินนะ เบลก็เลยไม่ได้ตัดขึ้นมานะ ทุกคนก็เลยเอาแค่น้ำอัดลม น้ำอัดลมก็ขายได้นะคะ ทุกคนก็ถือว่าเอาน้ำแข็งมาตั้งอ่ะก็ถือว่าขายได้วันละสี่ห้าแก้วอย่างเงี้ย เด็กๆเข้ามาเห็นอยากกินเขาก็กินนะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะชอบอ่าน้ำโค้กน้ำอัดลม น้ำสีฟ้าสีเขียวอะไรเงี้ยเบลก็ลองซื้อมาดูนะคะ แล้วก็จะติดป้ายหน้าร้านป้ายที่เราไปสั่งทำไว้โอ้ทักไปถามสามรอบสี่รอบ กับบ่ได้จ้าเที่ยค่ะยังไม่เสร็จเลย ตอนแรกวันวันแรกที่เบลไปไปสั่งเขาทำอ่ะเออเขาก็พูดว่าเอออะไรดิบดีนะทุกคนวันที่สองไปถามว่าออกแบบเสร็จหรือยังอะไรอย่างนี้เขาว่าเดี๋ยวประมาณก่อนสงกรานต์ก็น่าจะได้ พอก่อนวันสงกรานต์เบลโทรไปอีกนะทุกคนบอกว่ายังไม่เสร็จเลยยังไม่เสร็จเลยเขาบอกอย่างนี้เบลก็เลยแบบว่าอืมอ่ะบ่เสร็จก็บ่เสร็จค่ะเบลก็เลยเอาป้ายอันเดิมนี่แหละมาติดไว้แล้วก็เอาพวกที่แบบว่าเบลไปปริ้นมาอ่ะเสียบแทนแล้วกันเนาะเด็กๆเขาก็รู้จักแล้วแหละว่าร้านเรามีนักเก็ตเฟรนช์ฟรายอะไรอย่างเงี้ยของทอดเนาะที่เด็กๆเขาชอบ แล้วก็เห็นพี่ๆ เอฟ ซี บอกว่าอยากให้เบลอ่ะเอาแบบพวกผงปาปริก้าผงบาร์บีคิวอะไรมาคลุกกับเฟรนช์ฟรายด้วยนะคะเบลมีนะทุกคนเดี๋ยวเบลจะหากระปุกใส่แล้วก็ติดป้ายไว้แล้วว่าเราแบบ คลุกอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆเขาชอบเนาะเบลก็เดี๋ยวจะทำมาวางไว้เหมือนกันนะทุกคนค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เวลาที่เราทำอะไร หรือว่าเราเอ่ออยากทำอะไรเนี่ยทุกคนเบลก็ค่อยๆจัดไปเรื่อยๆเนาะอันไหนที่ลองขายดูแล้วมันไม่ค่อย work สักเท่าไหร่เราก็ปรับเปลี่ยนใหม่ไปได้ไม่เป็นไรนะคะ แต่เบลรู้สึกว่าขายของวันนี้ค่อนข้างที่จะขายดีนะคะ ทุกคนคะตั้งแต่เบลเปิดร้านเลย คนแรกที่เป็นลูกค้าเบลก็คือเพื่อนนี่แหละ <laughs> ที่อยู่บ้านข้างบ้านกันบ้านเขาหลังสีฟ้าอยู่ข้างๆกันนี่แหละที่เบลเล่นมาด้วยกันโตมาด้วยกันไปรับจ้างเก็บพริก รับจ้างเก็บถั่วไปด้วยกันนะคะ ก็จะมีอีกคนนึงที่เบลบอกว่าขายของอยู่อีกหมู่หมู่บ้านหนึ่งอ่ะอีกมุมหนึ่งที่ขายต้มเส้น ตำส้มตำเขาก็ขายอยู่อีกฝั่งนู้นเบลขายฝั่งนี้นะคะ ก็แล้วแต่เรานะว่าเรามีฝีมือเทคนิคในด้านไหนเพื่อนเบลเขาก็ตำส้มตำอร่อยเหมือนพี่เตยอะตำส้มตำอร่อยอย่างเงี้ยอ่าตัวเราตำไม่อร่อยหรอกทุกคนก็เลยขาย <laughs> ไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่เนาะวันนี้เพื่อนก็ตำส้มตำมาให้กินด้วย แล้วก็บอกว่าซื้อลูกชิ้นอ่ะทอดให้หน่อยสักห้าสิบบาทนะคะ เอามาซุ่มกันกิน <laughs> นะเบลก็เลยกินข้าวกับเพื่อนเพราะว่าเพื่อนเบลก็จะกลับวันที่สิบเก้าแล้วนะคะก็จะไปเฮ็ดงานเนาะก็ได้อยู่กับลูกเอ่อแป๊บเดียวเองนะเพื่อนก็บ่นนะทุกคนว่าทำไมตอนที่แบบอยากมาเนี่ยมันนานนานนั่งรถมานานมาก แต่พอมาถึงนะทำไมเวลามันเดินเร็วจังเลยแป๊บเดียวเองได้กลับไปทำงานอีกแล้วทุกคนนั่นแหละทุกคนมีหน้าที่แตกต่างกันออกไปเนาะความชอบแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันค่าใช้จ่ายแต่ละคนก็บ่คือกันบางคนได้ออกไปทำงานไกลๆแต่ว่าเพื่อนเบลก็มีคุณแม่เขานี่แหละที่เบลเอาผักเอาอะไรไปให้น่ะที่แม่แกเอาข้าวสารมาให้เบลนั่นแหละทุกคนแกก็ดูแลหลานอยู่ที่บ้านเนาะแล้วก็ลูกก็ไปทำงานอะไรอย่างนี้ของเบลก็อ่าบ่ได้มีผู้ใดนะคะแล้วก็ดูแลลูกไปประคับประคองครอบครัวของเราให้ไปให้ได้ไกลที่สุดแหละทุกคนไปจนแบบว่าเราแบบว่าประคับประคองไม่ได้ก็ ให้มันเป็นไปตามเป็นตามกรรมก็แล้วกันนะเบลเองก็อยากจะให้ลูกโตขึ้นเนี่ยเขามีความรับผิดชอบหน้าที่ดูแลตัวเองดูแลครอบครัวหรือดูแลคนที่ ตัวเองรักได้นะคะอยากให้เขาได้แค่นั้นแค่มีความรับผิดชอบมีหน้าที่ที่ดีนะคะเราก็พอใจแล้วไม่ได้ต้องการอะไรแบบว่าลูกจะมาเลี้ยงเราหรือว่าเขาจะมา ดูแลเราตอนนี้เบลก็คงจะไม่หรอกทุกคนก็คงจะดูแลไปเองนั่นแหละอยู่ไปตามภาษาเนาะถ้าอยากไปตรงไหนก็ให้ลูกเลือกได้เลยว่าเขาอยากจะอยู่ในจุดไหนอันนี้คือความรู้สึกจริงๆของเบลนะที่แบบว่าเบลอยากจะประคับประคองเขาไปอย่างที่เล่าให้ทุกคนฟังนั่นแหละเมื่อวานที่เบลพาน้องอนาไปกินก๋วยเตี๋ยวเนาะทุกคนถามว่าพี่อดินไปไหนพี่อดินเขาไปเรียนซัมเมอร์นะคะส่วนน้องอนาแบบแผลมันยังไม่แห้งดีสักเท่าไหร่เบลก็เลยไม่อยากให้ไปนะทุกคนแล้วก็ไปที่โรงเรียนนะน่าจะได้ไปวันจันทร์แหละของน้องอนาเพราะไม่มีไข้ไม่มีอะไรอย่างที่เล่าให้ทุกคนฟังแค่เป็นแค่แบบเป็นแผลแล้วตอนนี้มันก็ตกสะเก็ดเป็นสีดำๆเนาะตรงหัวตรงหน้าอะไรอย่างเงี้ยตรงข้างๆแก้มเนี่ยเป็นแผลใหญ่นะทุกคนก็เป็นแดงๆอยู่แต่ว่าก็เริ่มแบบว่าไม่แบบว่างอแงแล้วก็นอนได้ปกติกินข้าวได้ปกติกินข้าวได้เยอะกว่าปกตินะรู้สึกว่าอ่าหิวแล้วก็บอกเบลว่าแม่หนูอยากกินนั่นแม่หนูอยากกินนี่เพราะทุกทีถ้าป่วยเนี่ยก็จะไม่ค่อยอะไรมากมายพี่อดินเขาก็ไปโรงเรียนตั้งแต่เช้ารถตู้มารับ เจ็ดโมงสิบห้านะคะเบลก็ตื่นหาข้าวหาอะไรอาบนงอาบน้ำพาลูกอาบน้ำใส่เสื้อผ้าเสร็จแล้วก็เตรียมของไปที่โรงเรียนนะคะก็ไปเรียนเสมอกับเพื่อนเขาอยู่ที่โรงเรียนเนาะวันจันทร์น้องอนาถึงจะได้ไปเนาะค่ะเบลก็จัดร้านไปด้วยทำงานไปด้วยนะคะลูกชิ้นเบลก็ยังไม่ได้เสียบเลยเบลก็ขายเท่าที่มีนะคะวันนี้คิดว่าถ้าขายหมดก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปตลาดเนาะเพราะอย่างที่เบลเหลือไว้มันก็เหลือเป็นครึ่งครึ่งนึงเลยนะพวกชีสบอลพวกนักเก็ตอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีอยู่นะคะเบลก็ว่าจะขายให้หมดแล้วก็พรุ่งนี้ค่อยไปตลาดเดี๋ยวทอดนักเก็ตให้น้องอนากินด้วยนะคะเออไม่ใช่นักเก็ตมันเป็นไก่ป๊อปทุกคนอร่อยอยู่นะเป็นไก่ป๊อปที่เบลมาขายแต่ชิ้นละห้าบาทนะคะก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะมันก็แซ่บกันอย่างนะเด็กๆก็ก็ชอบเหมือนกันแล้วมันก็จะทอดลูกชิ้นให้เพื่อนด้วยนะคะนี่ก็คือลูกชิ้นไม้ละห้าบาททอดแล้วว่าไม่แลนแจกกะ <laughs> หลายแห่งเพื่อนไปบอกว่าทอดไปเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเขาบอกว่าอู้ทำไมทอดมาเยอะจังอะไรอย่างเงี้ยเบลก็เลยบอกว่าเอ้าเธอก็นับดูสิไม้ละห้าบาทเธอซื้อฉันห้าสิบบาทมันจะไม่เยอะได้ยังไงทุกคนค่ะทั้งลูกชิ้นปลาลูกชิ้นปลาระเบิดลูกชิ้นปลากายเนาะเบลก็เอามาตัดแบ่งครึ่งแล้วก็เอาใส่ถุงอันนี้ก็เด็กๆก็กินดีนะทุกคนเบลรู้สึกว่า texture เวลาการทอดการกินน่ะลูกชิ้นปลาน่ะมันต้องกรอบๆนะพอมันกรอบข้างนอกแล้วมันจะนุ่มข้างในถ้าเราตัดให้เขาเล็กลงอ่ะเบลว่าแบบเนี้ยมันอร่อยกว่านะแล้วแต่คนชอบนะแต่สำหรับเบลเบลว่าแค่นี้อ่ะเบลว่าอร่อยกรอบๆดีนะเล็กๆพอดีคำนะทุกคน วันนี้ก็ทำงานไปเปิดร้านไปก็ถือว่าขายดีนะคะ ทุกคนค่ะก็แรกเริ่มเราก็ขายได้ห้าสิบบาทใช่ไหมแล้วก็ต่อมาเรื่อยๆก็ขายลูกชิ้นแล้วก็ขายพวกนักเก็ตชีสบอลขนมขนมเนี่ยเด็กๆเขามาเห็นเป็นขนมพวกมันเนิบแล้วก็จะมีเยลลี่ที่เบลเย็บใส่แผงอ่ะอันนั้นก็ขายดีนะตอนแรกเบลคิดว่ามันหนึบน่าจะขายไม่ได้แต่พอเด็กๆเขาได้ชิมแล้วอ่ะทุกคนแล้วเขากลับมาซื้ออีกบางคนอ่ะไปเพื่อได้ซื้อมาซื้อมีเงินมานิดหน่อยใช่ไหมสงสัยกลับไปบ้านไปขอคุณพ่อคุณแม่มาอีกนะคะแล้วก็กลับมาร้านเราใหม่แล้วก็ถามเบลด้วยนะว่าแม่เปิดกี่โมงแม่แบบว่าปิดกี่โมงคะหนูจะได้มาซื้ออะไรอย่างเงี้ยเขาแบบว่าอ่าแบบตื่นเต้นกับชีสบอลนักเก็ตไข่ม้วนเขากลับมาซื้อแบบสองรอบสามรอบเลยนะเมื่อวานเนี่ยเด็กๆเขาก็ถามเบลเบลก็เลยบอกว่าแบบประมาณบ่ายละมาเลยบ่ายสองบ่ายสามเงี้ยก็ถือว่าโอเคแล้วอยู่ยาวๆทุ่มสองทุ่มแล้วแต่วันเนาะวันไหนฝนตกก็ปิดเร็วหน่อยวันไหนถ้าแบบว่าฝนตกแบบไม่ลมไม่อะไรอย่างเงี้ยก็อยู่กันไปเลยชิวๆทุ่มสองทุ่มนะเบลก็ไปอย่างนี้แหละบางวันเบลก็เกือบสองทุ่มสามทุ่มวันสงกรานต์ไปทั้งขายไปด้วยทั้งคุยกับเพื่อนไปด้วยไปประมาณสามทุ่มเบลเก็บร้านทุกคนขายจนว่าเบิร์ดแอนเซียน <laughs> ชนะเลิศค่ะตอนแรกเบลว่าจะแยกหม้อนะทุกคนอ่าหม้อกระทะที่แบบว่าจะอ่าอีกอันนึงทอดนักเก็ตอีกอันนึงทอดลูกชิ้นใช่ไหมแต่ทีเนี้ยมันไม่ทันวันที่เบลทำวันที่วันที่สิบสามวันแรกที่ขายของใช่ไหมมันไม่ทันเลยเบลก็เลยเออทอดมันทั้งสองหม้อไปเลยนะคะรวมๆกันไปเลยขายไปขายมายังไม่มืดด้วยนะคะทุกคนเบลก็เกือบขายเกือบหมดเลยชีสบอลที่เบลมีอยู่แพ็คหนึ่งอ่ะหมดเลยนักเก็ตกับหมดเฟรนช์ฟรายก็หมดนะทุกคนเพื่อนเบลเขามาจากอ่ากรุงเทพเนาะเขามาเยี่ยมพ่อแม่เขาก็ก่อนที่จะกลับเขาก็แวะมาเหมาไปเรื่อยๆนึงทุกคนทั้งแบบนักเก็ตด้วยทั้งแบบว่าชีสบอลด้วยนะคะก็ขอบคุณเพื่อนมากๆแล้วเด็กๆก็คือแบบโอ้เห็นชีสบอลขี่รถกลับไปกลับมากลับมาซื้อก็ขายหมดเกลี้ยงตั้งแต่ตอนยังไม่มืดเลยนะคะเบลก็ขายไปขายมาจนพี่อดินเลิกเรียนนะพี่อดินก็กลับมาถึงบ้านประมาณสี่โมงเย็นเนาะสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
พรุ่งนี้จะไปไหนนะ
ดูหนัง
ดูหนังเหรอเขาต้องจ่ายค่าอะไรอีก
ใช่ ป๊อปคอร์นเฉยๆคนละเจ็ดสิบบาท
ป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นเจ็ดสิบบาทแล้วหนูจะซื้ออะไรอีกไหมอ่ะ
ก็เป็นห้าสิบบาทเหมือนเดิม
อ๋อ
หนูจะซื้อน้ำธรรมดาแล้วกัน
เออหนูจะแม่จะให้ไปเดี๋ยวซื้ออะไรก็ซื้อ
เหรอ
อืม
โอเค
ให้คุณครูพาไปซื้อเด้อไม่ใช่ไปซื้อเองเด้อ
ได้แต่แต่แต่ครูบอกว่าห้ามไปห้ามไปกินของเพื่อน แล้วก็ห้าม
อืม
ห้ามไปแบ่งกับเพื่อน
อ๋อ กินของตัวเองใช่ไหม
ใช่
อืมมีใครไปบ้าง
ก็ทุกคนนี่แหละ
อ๋อทุกคนก็ไปเหมือนกันใช่ไหม
ห้องหนูคิดว่าจะไปแปดสิบคนนะเนี่ย
เหรอ
ใช่
อ๋อ
แต่หนูตอนหนูเข้าดูหนังแล้วมืดมากเลย
โอเค เหรอหนูกลัวไหมล่ะ
ใช่ ไม่กลัว
ไม่กลัว <laughs> มีการบ้านไหมวันนี้
ไม่มีครับ
โอเคไปเอากระเป๋า
แม่ไม่ทำเฟรนช์ฟรายให้เสร็จแล้ว
ฮะ กินอยู่มันมันเหลือแต่ไอ้นั่นนะเหลือแต่ฮอตชีสอะไอ้ที่เป็นไม้ไม้น่ะ
เคก็ได้หนูเอาน้ำไอ้ไอ้ฟ้าด้วยใช่ไหม
เอาไหม น้ำ ได้ไป
โอเค
จะเล่นน้ำกับน้องไหม
ไม่ไม่อยากเล่นแล้ว
พี่ดินเล่นน้ำ พี่ดินเล่นน้ำอีกแล้ว นายเล่นน้ำอีกแล้ว
ใส่รองเท้าใส่นี่แหละ
เอ้า ก็ใส่แล้วลูก
ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ
ผักลูก
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้โดนัท
มาลัก
โดนัท
มีตัวนั้นด้วยเหรอ
ไหนเต้นให้ดูก่อน เมลอนดิเมลอนเมลอนเลย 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 <laughs> ชอบไหม ชอบไหม พอพี่อดินกลับมาเบลก็จัดแจงนู่นนี่นั่นเขาหิวอะไรเบลก็เอาให้กินนะคะ ทุกคนค่ะแล้วเขาก็เล่นไปตามอัธยาศัยน้องอนาก็เล่นน้ำทุกคนตื่นขึ้นมาก็เล่นน้ำขอแม่เล่นน้ำก่อนที่จะนอนเบลก็เลยบอกว่าได้ ถ้าแบบว่านอนหลับตื่นขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะให้เล่นน้ำนะคะก็ถึกใจเขาแล้วอยู่กับน้ำเนี่ยอยู่ในเบิดมือ แต่มันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะว่ามันจะเป็นไข้นะคะ ก็ให้เล่นพอประมาณนะทุกคนค่ะ วันนี้รู้เปรี้ยวปากมากๆเลยค่ะ ทุกคนรู้สึกไปอยากกินมะม่วงยำมะม่วงแบบยำมะม่วงบ้านๆเนี่ยทุกคนเคยกินไหมใส่น้ำปลาร้าใส่น้ำตาล ใส่ผงชูรสใส่ข้าวคั่วแล้วก็จะมีพริกป่นเนาะแล้วก็ซอยหอมแดงใส่บางๆนะทุกคนแล้วก็ขูดเส้นมะม่วงน่ะให้มันเป็นเหมือนเป็นเส้นๆน่ะเหมือนเส้นเส้นมะละกอน่ะ แล้วก็เอามาคลุกๆใส่น้ำยำที่เราทำไว้เรารู้สึกว่ามันแซ่บมันกินแล้วมันโอ้ยสมปากแห้งค่ะทุกคนค่ะ ช่วงจังหวะที่พี่อดินเลิกโรงเรียนมานะทุกคนลูกค้าก็ยังไม่ค่อยมีเนาะเบลก็เลยแวบมาทำยำมะม่วงกินก่อนนะให้พี่อดินเฝ้าร้านให้วันนี้บรรยากาศครึ้มๆเหมือนฝนจะตกเลยทุกคนเบลอะร้อนมากเลยเวลาออกไปข้างนอกอะแขนเบลดำหมดเลยทุกคนเบลต้องใส่เสื้อแขนยาวเวลาที่ออกไปข้างนอกเบลก็เลยว่าเอออยู่บ้านก็ใส่ทั้งขายาวแขนยาวที่เดินไปเดินมาเหงื่อเบลแตกพักๆๆเลยค่ะทุกคนหอนเนี่ยสมพ่อใจพ่ออยากไปเล่นน้ำกับน้องอนาน้องอนาเปลี่ยนชุดมารอบสองเลยได้ค่ะทุกคนตอนแรกก็เล่นได้แป๊บหนึ่งเนาะบอกว่าพี่ไม่เล่นด้วยก็เบลก็เลยให้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไปกินเฟรนช์ฟรายกับพี่เนาะทีนี้พอกินเฟรนช์ฟรายเสร็จหนูเล่นน้ำอีกได้ไหมกลับไปเอามาลงจุ่มอีกคือเก่าค่ะเล่นคนเดียวก็เล่นนะอนานชอบมากเล่นน้ำแตงกวาที่เบลปลูกไว้เบลก็ถ่ายให้ทุกคนดูแล้วเนาะเขาแบบโตแล้วนะทุกคนเบลคิดว่าสักประมาณ สามสี่ วันก็น่าจะได้เก็บผลผลิตกินแหละเพราะว่าถ้าเราเก็บตอนนี้มันรู้สึกมันจะขมนะเบลเบลเคยถามเพื่อนอยู่ว่าตอนที่แบบยังมันอ่อนๆอยู่เราไปเก็บมากินมันรู้สึกขมมันติดขมนิดๆแต่ว่าถ้ามันโตเต็มวัยพร้อมที่จะเก็บแบบมันตึงๆพองๆหน่อยอ่ะนั่นแหละพอกัดกินเข้าไปไส้ข้างในมันจะหวานๆเลยนะทุกคนเบลปลูกสองแบบมีทั้งแตงกวาเล็กแล้วก็แตงกวายาวๆไม่รู้มันจะยาวให้เราไหมนะทุกคนแต่ว่าลูกที่เบลถ่ายมันก็งอไปแล้วนะ <laughs> มันไม่ค่อยแบบว่าสวยเหมือนในตลาดสักเท่าไหร่ไม่รู้เขาปลูกยังไงเขาไม่สวยจังเลยเนาะแต่ว่าของเบลเนี่ยก็บ้านๆธรรมดางองอแต่ว่าก็อร่อยปลอดภัยนะคะทุกคน <laughs> เลิศอยู่เพื่อนเบลมาหลายคนนะเบลก็เลยบอกว่าช่วยยกเอ่อม้าหินอ่อนมาตรงนี้หน่อยได้ไหมเพราะว่าเอาไปตั้งไว้ใต้ต้นมะม่วงเบลไม่ได้นั่งเลยพอเราจะไปนั่งอ่ะมดมันก็กัดแล้วบางตัวนะทุกคนกัดไต่เข้ามาในกางเกงไต่เข้ามาในเสื้อไปกัดด้านหลังกัดตรงแบบว่ารอบเอวเราเนี่ยยิ่งมากัดตรงหน้าผากนะทุกคนเจ็บมากเบลแทบจะร้องไห้กัดหน้าเหมือนมีอะไรมาเหมือนเราโดนเข็มฉีดยาเข้าไปอ่ะเจ็บจี๊ดเลยมดแดงอ่ะ มาหลายๆตัวทีเนี้ยเขาคิดว่าเราอ่ะจะมาทำร้ายเขามั้งทุกคนอ่ามดแดงอ่ะนะเวลาที่เรานั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะคือเขาเดินผ่านเราเห็นว่าเป็นเราเขาก็มากัดเราแล้วทั้งที่เราไม่ได้ไปทำอะไรเขาเลยนะก็อยู่ใครอยู่มันอยู่อยู่แค่เราไม่ได้แบบไปวุ่นวายเลยไม่ได้ไปแง่ล้างมดแต่วันนั้นก็มากัดฉันกัดแบบว่ากัดแรงมากทุกคนกัดในจุดซ่อนเร้นกัดได้แบบว่าสิ่งรอบตัวที่แบบว่าโอ้ยบ่เป็นตะกัดกับว่ากัดเนาะ ปูปมแบบว่ามันบวมมาก ข้างหลังเบลเนี่ยโดนมดกัดบวมมากเบลก็เลยโมโหแบบนั่งไม่ได้เลยตรงม้าหินอ่อนตรงนั้นเบลก็เลยย้ายมาไว้ตรงนี้แล้วก็เอาร่มมากางนะคะเอาร่มมากางแล้วก็นั่งชิลอยู่กับเพื่อนตรงนี้แหละทุกคนกลางคืนกลางคืนก็มีฟงมีไฟมาติดเนาะมันก็ดูบรรยากาศดีเด้ ลูกก็เล่นน้ำอยู่ตรงนี้แล้วเราก็นั่งอยู่ตรงเนี้ย enjoy กันไปกับเพื่อนก็ว่ากันไปเนาะบางครั้งเบลก็มานั่งเล่นอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าอากาศมันไม่ค่อยร้อนมากเราก็มานั่งเล่นได้มดก็บ่ค่อยมีปานใดตรงนี้ แล้วก็บรรยากาศดีเอาผ้าเอาอะไรมากั้นเอาเนาะพอทาเฮาบ่กั้นผ่านแล้วคุณเอ้ยแดดร้อนมาก แล้วช่วงเนี้ยแดดร้อนค่าไฟเบลมาแล้วนะทุกคนค่าไฟเดือนของเดือนเนี้ยของเบลแค่เท่าไหร่เองแปดร้อยนะคะ ที่เบลเปิดแอร์เนาะเบลเองก็อ่าไม่ได้เปิดอะไรขนาดนั้นทุกคนเบลเปิดให้เฉพาะมันเย็นแล้วก็อ่าพอมันเย็นแล้วเบลก็เปิดพัดลมนะคะ เปิดพัดลมให้เด็กๆนอนเนาะแล้วคราวนี้ตอนกลางวันมันอาจจะร้อนมากๆแล้วก็อ่ามีเปิดบ้างไม่เปิดบ้างนะคะเบลเองก็บ่ได้ขนาดนั้นดอกค่าไฟเนี่ยเพราะทุกทีเนี่ยค่าไฟเห็นไหมตอนไปอยู่ห้องเช่าน่ะสองพันเด้อค่าไฟน่ะตอนย้ายมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆก็พันกว่าบาทเนาะแต่ว่าพอมาตกมาเดือนนี้ก็แค่แปดร้อยเองนะทุกคนเพราะว่ามันก็ฝนตกด้วยมันไม่ค่อยแบบว่าอ่าร้อนมากตลอดเวลามันมีฝนพอฝนตกมามันก็อากาศเย็นอากาศดีเปิดแค่พัดลมก็อยู่ได้แล้วนะคะบางครั้งเบลก็พาเด็กเล่นอยู่ในห้องที่อ่าเราทำวางทีวีไว้อยู่ตรงนั้นกันนั่งกินเขา enjoy เปิดพัดลมกันไปเนาะเบลนั่งขูดมะม่วงอยู่ตั้งนานทุกคนค่ะมะม่วงสามลูกขูดได้เยอะอยู่นะเดี๋ยวเบลก็จะอ่าแบ่งกินสองรอบนะถ้ากินแค่รอบเดียวถ้ามันสามลูกขนาดนั้นโอ้ยมันก็สุดยอดวิ่งเข้าห้องน้ำเลยแหละน้ำยำของเบล ใส่น้ำปลาร้าอีกจักหน่อยนะคะนี่แหละกินไปพร้อมร้อนไปนำนะคะไปทำงานมาด้วยนะทุกคนลูกค้ามาซื้อของก็ทอดให้เขากินแล้วเราก็มานั่งกินแบบนี้โอ้ยหัวฟูไปเลยมื้อนี้หัวฟูมากแล้วอากาศมันแบบว่า ช่ำมากข้างนอกอะลมพัดแน่ร้อนมานำโอ้ยฝนจะตกก็ไม่ตกนะทุกคนมีแต่แบบว่าครึ้มมาเฉยๆแล้วก็ไม่ตกนะบรรยากาศมันก็อบอ้าวเนาะแต่ว่าสิ่งที่อร่อยที่สุดก็คือแบบว่าโดนใจมากกินแล้วเปรี้ยวปากสุดๆเลยค่ะวันนี้ก็ทำงานก็ถือว่าดีนะคะทุกคนค่ะเบลได้เงินตังว่าเจ็ด เอ่อใบแดงทุกคนเจ็ดใบแดงห้าสิบบาทประมาณนี้นะคะยังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายอะไรหรอกแต่ว่าเราก็เห็นว่ามันเป็นตัวเงินนะมันเป็นประมาณนี้แต่ว่าของของเราอ่ะถ้าไปซื้อลูกชิ้นครั้งหนึ่งอ่ะเบลก็ซื้อไม่เกินสาม สามร้อยกว่าบาทประมาณนี้ลูกชิ้นนะแต่ถ้าเป็นพวกนักเก็ตชีสบอลอ่ะพอเราเพิ่มปริมาณสินค้ามามากขึ้นเราก็เห็นเงินมากขึ้นเงินก็เป็นก้อนมากขึ้นนะคะทุกคนค่ะก็ดีเนาะแบบว่าถ้ามีอะไรมาขายอีกเรื่อยๆก็คงจะเพิ่มมูลค่าไปอีกเยอะเลยเนาะทุกคนว่าสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บายบายสวัสดีค่ะ